มาบวชคำว่ามาบวชมาด้วยเหตุใดคือโตหนูเอง หนูบ่ได้มาเพราะว่าหนูขาดหยังหนูแค่แนมเห็นว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนคือความทุกข์คำว่าทุกข์ที่เพิ่นว่าทุกข์ทุกข์ หนูบ่สามารถอ่านเอาจากในหนังสือได้ หนูรู้สึกแค่นั้น หนูรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นยังถิ่มครูบาอาจารย์บ่มีองค์ใดที่เอาลูกเอาเมียหอยเอาต่อยกันแต่ ลูกในตัวเพิ่นเองแล้วเพิ่นจะกลับมาจังซี่นะ แต่ว่าเฮาไปเป็นจังซี่มันคือจังเอาเปรียบเพิ่นโพด เฮาฮู้ด้วยตัวเองอยู่แล้วว่ามันมันคือจัง มันตั๋วเจ้าของอ่ะ เฮาสิบอกว่าเฮาฮู้ธรรมแต่เฮาก็ยังอยู่จังซี่อยู่มันย้อนแย้งกันในความเป็นจริง แต่สิเว้าถึงขั้นปรมัตถ์อีหลีคือมันต้องถิ่ม มันมีความรู้สึกจังซั่นถามว่าได้สิบรรลุธรรมสิได้ตรัสรู้สิอิหยังบ่บ่ฮู้ บ่ฮู้หรอก แต่สิ่งแรกคือได้ถิ่มก่อน ลองถิ่มมันก่อนเพราะว่าความรู้สึกของการถิ่มนี่บ่มีไผอธิบายให้เราได้หรอกบ่มีผู้ใดอธิบายแล้วก็บ่มีหนังสือเล่มใดที่สิอธิบายได้ เพราะว่าธรรมชาติมันสิมีแต่ห่วงไปเรื่อยๆแต่กี้บ่ทันมีหลานนี่บ่ทันมีหลานน้อยก็บ่บ่ได้ห่วงเขาเด้มันบ่มี <laughs> แต่พอมีเขาแล้ว มันว่างออกจากเขาได้บ่ล่ะ เขาก็เลยเห็นว่าเฮามีสิ่งใดเฮาก็ทุกข์ญ้อนสิ่งนั้นล่ะนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน สุดท้ายแล้ว ธรรมชาติมีไผบ่ฮู้ว่ามื้อหนึ่งต้องตาย ฮู้บ่ ทุกคนฮู้ว่าความแก่สิเข้ามาถึงความเจ็บเข้ามาถึงสุดท้ายคือความตายเข้ามาถึง แต่สิมีจักคนที่ยอมรับได้ ยอมรับเด้พร้อมที่สิตายนี่ มันเป็นมันเป็นโจทย์ มันเป็น keyword เลย สิมีจักคนที่ที่ที่สิเห็นความตายเป็นปกติป่ะทีนี้ ทุกคนอยากเกิดแต่บ่อยากตาย <laughs> ทั้งที่ความตายเป็นส่วนหนึ่งของการเกิด แม่นบ่ล่ะ ความเจ็บก็เป็นส่วนหนึ่งของการเกิดความแก่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการมันมีอยู่ในการเกิด แล้วสิหาประโยชน์จากมันได้จังใด ในความมีชีวิต เฮาผัดมีแต่ย้านเจ็บย้านตายย้านนั่นย้านนี่มีแต่มันสร้างแต่ความย้านแล้วก็สร้างสิ่งอื่นเพื่อมาทดแทนตัวนี้กลบตัวนี้ไว้ แต่มื้อนึงที่ต้นนั้นเขามาถึงมีแต่ความย้านในบัดพอย้านขึ้นมาสิเอาหยังเป็นที่เพิ่งล่ะอ้วน จบปริญญาเอกก็ย้านอยู่เด้อ <laughs> ความย้านยังยังเต็มหัวคือเก่าอยู่เด้อ กิเลสบ่ได้ย้านตัวหนังสือเด้ <laughs> เฮ้ยหนูก็ยังว่าถ้ามันบอกสั่งมันได้เฮาบ่ต้องปฏิบัติบ่ต้องปฏิบัติเด้กะว่ามันสิตายหรือมันสิเจ็บปุ๊บก็สั่งมันโลดให้มัน
ย้านฮอดความ
<laughs> แม่นบ่ล่ะ มาปฏิบัตินี่เขามาเรียนรู้ตัวนี้คือมาให้มันยอมรับก่อนที่อันนั้นสิเกิดขึ้นอีหลีนี่ขนาดบ่ทันตายเด้แค่ภาคซื่อๆเห็นบ่เห็นความบีบคั้นเห็นความว้าเหว่ ภาพมันมาอยู่ป่ามินิดแทนที่มันสิสงบพูดมันอยู่ในบ้านมันใจ <laughs> จักมันไปเต้นตำสายตำขัว <laughs> มันบ่อยู่นำเฮาเพราะเม็ดผู้เคยอยู่นำหมอลำก็สิผู้อยู่หน้าฮ้านพู้นแหล้วอยู่หลังฮ้านพู้นแหล้ว <laughs> โตก็นั่งอยู่กลางป่าพี่แหล้วหูก็ไปนำเพลงพู้นแหล้ว ได้ยินหยังก็ไปเห็นบ่ สิคิดว่าแต่อาศัยการกระทบจึงสิเกิดกิเลสอาศัยผัสสะมาบ่มีทางเป็นหยังเพิ่นจึงให้อยู่ผู้เดียวเพิ่นให้เห็นการทำงานของกายกับใจเฮาเนี่ยให้เห็นการทำงานของจิตเนี่ยว่ามันปรุงแต่งขึ้นเอง มันอาศัยหยังอาศัยสัญญาความเคยชินของเฮาไปอยู่หม้องใด เห็นบ่ยายเรามาเรามาลองมานั่งอยู่กลางป่าปุ๊บเราก็สิไปอยู่หม้องน้อยๆเห็นบ่มองเกิดก็สิปั๊บโลดเหรอ ก็สิเห็นโอ้เห็นโทษเห็นภัยว่ามันไปมันไปล่องนี่เฮ็ดจังได๋มันสิอยู่กับเจ้าของได้ สิเริ่มเห็นได้บัดสิเริ่มเฮ็ดทุกวิถีทางได้บัด พระพุทธเจ้ามันก็เลยให้อยู่ในทางคือศีลสมาธิปัญญา อยู่ในลมให้มันมาลงในปัจจุบัน มันสิไปเฮาบ่ให้มันไปทุกข์บ่เอานี่ล่ะมหาเหตุเลย <laughs> แต่กี้มันอยากไปบ่มันบ่ทันอยากไปเพราะสิบสัมภามันไปละ
แม่แม่เจินคะสมมุติว่าเราเห็นว่าเราโกรธแล้วแต่เรายังโกรธอยู่แสดงว่าเราบ่เห็นแม่นบ่คะ
แม่น
อืม
เห็นความโกรธมันบ่แม่นเห็นจังซั่นเด้คน เห็นความโกรธนี่ถ้ายังเห็นว่ามันยังโกรธอยู่แสดงว่ากำลังสติหรือกำลังสมาธิสิสิเบรกนี่มันบ่ทัน
ค่ะ
เฮาบ่ต้องไปจ้องเบิ่งความโกรธให้เฮามากลับมาเบิ่งอยู่ในลมถ้าเฮาอยู่ในลมมันสิเห็นอาการของการโกรธไปนำอ่า แต่ถ้ามื้อใดที่เฮาพยายามบังคับความโกรธอันนั้นคือเขาไปเป็นแล้ว
ค่ะ
มันเกาบ่ถือเกาบ่ถือหม้องไปแก้คิด
แต่แบบเห็นว่าโกรธโกรธจนดับจนโกรธจนคิดหยังบ่ออกจนอยากด่าอยากหยังเขาแต่ว่ายังไปเป็นมันอยู่แหมคะยัง
เออ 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 มันธรรมดา มันธรรมดาแต่ว่าก็ดีที่เห็น ฝึกบัดที่นี่จับหลักเลยคือลม บ่ต้องไปแก้ไขอาการบ่ต้องไปโฟกัสที่อาการให้โฟกัสในลมอันใดเกิดขึ้นให้มันกลับมาอยู่ในความรู้สึกโตกลับมาอยู่ในลมจับหลักแค่นี้ มันต่อให้มันมีปิติก็อย่าไปเป็นปิติเด้ ให้กลับมาอยู่ในลมแค่รับรู้ ต้องก็สิเห็นว่าอาการทุกอย่างทำงานปกติ หูได้ยินปกติตามีตามันก็เห็นรูปปกติอาการทุกอย่างมันสิแค่รับรู้อีหลี จนสุดท้ายแม้แต่ตาย มันก็สิเห็นแค่ลมดับแค่เห็นแค่เห็นแค่สภาพตายมันสิบ่ได้ไปดีใจเสียใจ เห็นว่าภพมันบ่เกิด นี่คันบ่ได้ดังใจก็ทุกข์นำมันเห็นบ่ ก็ในเมื่อเฮาฝึกมันจังซั่น โดยที่เฮาสิใส่คำว่าบ่ฮู้ก็บ่ได้ ยิ่งบ่ฮู้เฮายิ่งควรระวัง มันเลยจักสิอธิบายกันแน่แบบโดยภาษามันก็ต้องมาอาศัยการเรียนรู้ในของจริง ขนาดว่าท่านได้ตายออกจากกันแค่ออกจากกันซื่อๆป๊าดสภาพความบีบคั้นเห็นบ่ ในเมื่อตัวบ่ออกตัวสิสามารถฮู้รสชาติของความออกได้บ่ ตัวบ่ว่างตัวสิฮู้รสชาติของความเบาได้บ่ บ่มีเด้ มันคิดเอาบ่ได้นี่คือสภาพธรรมนี่คือความเป็นจริง เขาหาหยังล่ะ หาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมายึด แต่ว่าสุดท้ายก็บีบบีบบังคับให้ถิ่มคือเก่าสุดท้าย <laughs> แต่ถ้ากลับกันบัดเฮาเฮาเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงตั้งแต่แรกเฮาบ่ต้องไปบังคับอีหยังมันหลายเท่าใดดอก แต่ซุมื้อนี้เฮาเห็นเห็นเดี๋ยวความเป็นเฮา ต้องไปซ้ายต้องไปขวาทั้งๆที่เฮาบังคับได้บ่จริงเลย มันเสมือนจริงซื่อๆ เฮาก็หลงในขบวนการหลงในเงาหลงในมายาของอารมณ์ของความคิดเจ้าของ ปรุงแต่งขึ้นมาเอง แล้วก็ติดกับดักที่เจ้าของปรุงนี่แหละแล้วก็ทุกข์เองพร้อม เฮาก็ยังว่าคนคนหนึ่งที่เขาฮักเฮาเนี่ย เบิ่งดีๆเด้ ฮักเฮาหรือซังเฮาก็ตามบ่ได้เกี่ยวกับเฮาเลย มันเป็นเรื่องของเขา แต่ถ้ามื้อใดเขาฮักเฮาเฮาฮักตอบทุกข์ทันที
ถูก
<laughs> เห็นปะ นี่คือธรรมชาติของจิตเฮาฮักก็ต้องฮู้ซังก็ต้องฮู้ เฮาบ่ได้ปฏิบัติเพื่อที่สิเป็นผู้วิเศษหลีกเล่นเป็นธรรมชาติให้ฮู้จักธรรมชาติ ว่ามันทำงานจั่งใดธรรมชาติของการทำงานของกายของจิตเฮานี่ล่ะ เนี่ย บ่ได้มีอีหยังที่สิ เหนือธรรมชาติเด้ มันก็เลยเว้ากัน เหมือนเว้ากันคนละเรื่อง เห็นบ่อ่ะ เขาสอนให้กันยึดสอนกันให้กันได้ในความได้มาคันว่าทำสอนให้กันถิ่มจังซี่มันเลย <laughs> เห็นบ่
สวนทางกัน
เออ มันสวนย้อนแย้งกัน เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกตั้งใจเรียนหาเงินเก่งๆให้เป็นเจ้าคนนายคนเห็นบ่มีแต่สอนให้มีความมีทั้งนั้นเลย สิมีจักคน โอ้ยอันนี้อันนี้ก็บ่แม่นของเฮาเด้ลูก <laughs> กินข้าวกินแต่พออิ่มเด้อให้ร่างกายมันหล่อเลี้ยงพอได้ทำความดีเด้อเด้อ เห็นบ่นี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 ่โกรธขึ้นมานี่เห็นบ่เห็นสภาพความโกรธบ่อันนี้ก็บ่แม่นเฮามีไผสอนกันแนวนี้ <laughs> แต่กี้เว้าก็อีเปียวเว้าอยู่ตลอดถ้ามึงบ่มีสติปัญญามึงสิเอาสติปัญญาใส่ไปสอนลูกแม่นบ่ล่ะอย่างมากมึงก็เอาเอาอารมณ์เอากิเลสมึงอะยัดใส่มันก็เลยโอ้เฮาสิเห็นว่าธรรมชาติเพิ่น ยากมากๆ เพราะว่าทั้งทั้งโลกเขาสอนให้กันยึดบัดนี้พวกมาถิ่มก็เลยเป็นบ้า <laughs> พวกถิ่มในสิ่งที่เขาเบิดโลกเขามีอ่ะอ่าเขาพยายามหาจังซี่ ซ้ำเขาขึ้นมาหลายๆคนอู้กูตีหลังใหญ่รถแค่ไงอู้บารมีหลายเนาะเขาเจ้าว่า มันเป็นหยังล่ะบารมีเขาก็เลยว่า มาขอบารมีมันคือบักม่วงอยู่ <laughs> ต่อยกันได้ มันเป็นหยังบารมีมันขอกันได้อยู่ บารมีคือนิสัยสร้างสร้างเหตุสร้างนิสัย ผู้เจ้าสอนอย่างทานศีลภาวนานี่ สร้างนิสัยตัวนี้ มันบ่ได้เกี่ยวกับว่าเฮาอยากมีหรือบ่อยากมีเลยเด้ อันใดที่เฮาเคยเฮ็ดเหตุไว้ บางคนบ่พอรวยก็คือรวยบางคนหาเดี๋ยว จำเพิ่นว่าอีหยังอันอีหยัง คนรวยบ่มีมือทุกข์โอ้ยอีหยังก็คนขยันบ่มีมือทุกข์เพิ่นว่านะ คนขยันนั่นล่ะทุกข์ <laughs> แม่นบ่
หาบ่เศร้า
ขยันอดออมจังซี่นะ
หาบ่เซาจักเทื่อ เป็นบ่ ลำบากแน่เลยคนขยัน คนขยันลำบาก
เออ เอ้าก็จังว่าหนูก็ยังว่า หนูเห็นบางคนนี่ขยัน เขาเจ้าเฮ็ดเวียกโอ้หนูแนมมึงสิหนูก็เมื่อย
เด้คุณ ต้องขยัน
ขยันไม่มีวันอดตายแค่อดนอน
แปดแปดสิบเก้าเก้า เจ็ดสิบแปดอันเจ็ดสิบเก้าที่เขาแปดสิบ ต้องทำ ทำงาน
คนเฮาหมายถึงว่าขยันคำว่าขยันตัวนี้เขาหมายถึงว่าเฮ็ดบ่ได้อยู่ได้เซานี่คือขยัน แต่จริงๆแล้วมันมองบ่เป็นปัญญาตัวนี้ให้กันบ่ได้
มันถ้าถ้า
สติปัญญา
ถ้าถ้าบ่ขยัน ก็บ่มีอยู่มีกินบ่มีใช้
นั่นดิ แม่มาอยู่นี่เบิ่งมานอนอยู่ซื่อๆโลดบ่ให้เฮ็ดหยัง
ถ้าขยัน บ่
สิกินส่ำใด
บ่บ่ได้
นั่นติล่ะ
บ่ได้มาอยู่บ่ได้คันมาอยู่
อยากหยังกันแท้บัดนี้
คันมาอยู่นี่ได้ก็อยู่ไสก็ได้
นั่นติ
แต่ว่าอยู่บ่ได้
นั่น
เออเป็นหยังจังบ่ได้ตื่นมาก็ต้องเฮ็ดกับ
ใหญ่
เออต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
นั่น เห็นบ่
ต้องทำบุญตักบาตร
นี่เขาเอิ้นความเคยชิน
ต้องต้องทำบุญตักบาตรตื่นมาก็ได้ไปตักบาตรเฮ็ดไปทำบุญตักบาตรมาเฮ็ดอยู่เวียก
เออ เห็นบ่
ใส่บาตรให้พระ
ก็มีงานสุขเออมีความสุข
สิใส่หลายปานใดอยู่หันบ่ได้ใส่หลายเท่าอยู่นี่ดอกคันสิใส่บาตร
ใส่ ใส่ก็จริงอยู่ ใส่อยู่ใส่อยู่
พระอยู่นี่เกือบสามร้อยพุ่น
ยินบ่ใส่สิเว้าเนาะทางนี้
เออ
ใส่เล็กใส่น้อยก็คือของน้ำหักน้ำแรงเฮาเฮ็ดมาหาเฮาคือทำบุญเฮาคือมีความสุข
เออ
เออมันเป็นใจจังซี่
ดี
แล้วก็หนึ่งสุขภาพดีก็มีความสุขบ่เจ็บบ่ปวดมีความสุขได้กินได้ทานได้ให้ผู้นั้นผู้นี้
เขาเอิ้นความพอใจ
กินน่ะได้แบ่งได้คือมีความสุข เออความสุขอยู่ตัวตัวนี้เนาะที่บอกให้ฟัง อยู่ใจผู้นี้แต่ว่าสิมาอยู่ผีวุ้นอนยามกินแล้วมากินยามอยากมากี่บ่อึดบ่อยากอยู่บ่ได้เด้อยายเฮ็ดบ่ได้ ยายเฮ็ดบ่ได้
เออ
ยายเฮ็ดบ่ได้ยายต้องไปเฮ็ดเวียกก่อนล่ะ
เคยถูกมาแต่ใด
เห็นบ่ ยังบ่ทันได้ลองซ้ำมันบอกว่าก่อนแล้วเฮ็ดบ่ได้
แล้วบ่ทันได้บอกว่าเฮ็ดบ่ได้
เว้าคือเว้านี่คือเว้าออกมาจากใจ
กันจังว่าที่พยายามเว้านี่คือสิให้เห็นคำว่านิสัยความเคยชิน มันสิยึดอันใดมันสิไปทั้งนั้น สังเกตเบิ่งบ่เวลาเฮาเข้าศาลาเวลาเฮาอิหยังถ้าสังเกตแต่ของเฮ็ดหยังมันสิเฮ็ดจังซั่นแม้แต่เสื้อผ้าคันได้ใส่มันก็สิใส่ตัวนั้น และการที่สิให้มาเปลี่ยนแปลงถิ่มตัวที่เราเคยยึดออกจากสิ่งใหม่ธรรมชาติมันสิบ่กล้า มันสิบ่กล้าเลยมันสิแนมบ่เห็นเลย สังเกตเบิ่งบ่ว่าขอทานทุกข์ยากปานใดมันก็กุมขออยู่หั่น เขาสิแนมบ่เห็นเลยธรรมชาติ อ่า มันสิบ่สามารถซ้ำซ้ำอยู่นี่จังซี่บ่ได้ลำบากซ้ำแต่คนที่บ่มีนิสัยสิบวชบ่มีทางสิบวชที่เว้าถึงนี่ ซ้ำซ้ำเคยแนมมึง เขาเจ้ากินกินขยะนอนอยู่นำข้างทางเอ้ามันคือบ่ท้องเสีย <laughs> มันคือบ่มันคือบ่เห็นว่าสิได้เข้าโรงพยาบาลจักเทื่อ
มันมันแต่ละอย่างเนาะ
อ่า
แต่ละคนมันคือกันชีวิตก็บ่คืออย่างแล้วแต่เฮาสิรับมาจังได
นั่นติล่ะ
เออเฮารับมาจังไดเฮา
เฮารับมาแต่ไสล่ะแม่
ห้อยรับมาแต่เบื้องบนนะ
นั่นติล่ะ
มันก็ต้องมีเบื้องบนมีหยังมา
นั่นติ
เออมีการ
อ่า
ห้อยเวียนว่ายตายเกิดยังว่าเออมันต้องมี
นั่น อืม เห็นบ่
ในใจยาก
นี่คือความเชื่อนี่นี่คือความเชื่อเฮาผันมาทำลายความเชื่อตัวนี้ให้มาเห็นความจริงที่อยู่ตรงหน้า คำว่าเบื้องบนแม้แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยบ่ได้อยู่อินเดียเด้นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนทุกสิ่งทุกอย่างเกิดอยู่นำเฮา เกิดอยู่นำเฮาบ่มีไผดลบันดาลให้เฮาแม้แต่ความดีความชั่ว บ่มีไผเอาความดียัดใส่มือให้แม่ได้ถ้าแม่บ่พอใจที่สิใส่บาตรเอง
แม่น
แล้วก็บ่มีผู้ใดเอาจับมือแม่ปาดคอคนอื่นได้ถ้าบ่พอใจเฮ็ดเองนี่
เด้
นี่ละเบื้องบนนี่
แม่น ใจแม่นี่มัน มันมันคือตรงไหนคือตรงนั้น
อ่า
เออมีแต่ความเมตตากรุณาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มันอยู่น้ำใจเจ้าของเบิดทุกอย่าง
อ่า แม่น เฮานี่ล่ะบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้เจ้าของ เฮานี่ล่ะสร้างเหตุทุกสิ่งทุกอย่างให้เจ้าของ บ่มีเทพพรหมองค์ใดมามาปั้นแต่งให้เฮา มีแต่เฮานี่ล่ะ ปั้นเจ้าของให้สิปั้นไปในทิศทางใด
แม่เจิ้นคะแล้วเราสิวางใจจั่งใดคะแบบสมมุติว่าเราเราอยู่ข้างนอกนี่คือเพิ่นก็บอกว่า ให้เราทำมาหากินเพื่อเราแบบพองดำดำรง
อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆคำว่า
ชีพ
คำว่า ใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก ถ้ามีศีลเป็นบาทฐาน ทุกข์ก็บ่มีเด้ หลักเลยคือเอาศีลยึดศีลยึดในศีล
เพราะเพราะเพิ่นแบบในกรณีอย่างหนูมาบวชจั่งซี้เนาะค่ะแบบหมายถึงว่าถ้า คนคนอยู่ข้างนอกก็ต้องมองว่าประมาณว่าอ่าเราต้อง มีชีวิตอยู่ต่อไปเราต้องหาเงินหาทองเพื่อให้เราสามารถดำรงชีวิตต่อไปประมาณลักษณะ
มันเรื่องของเขาเด้ ข้างนอกเรื่องของเขาแต่เรื่องของเฮาต่างหากเฮาบ่สามารถไปอธิบายตรงจุดนั้นได้ดอกแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
คำว่ามีเงินบัดทีนี้ ระหว่างอยู่นี่กับอยู่นอก เฮาว่าแม่นเฮาอยู่นี่เฮาเมื่อยก็อยู่นอก <laughs> <laughs> แม่นบ่ล่ะเราสิเว้านำหา แต่ว่ามันเห็นปฏิเสธบ่ได้ซ้ำเว้าคืออีเปียว่าทุกคนเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของซุมื้อนี้เฮาก็เฮ็ดหน้าที่ของเฮา คนอื่นเขาก็ต้องเฮ็ดหน้าที่ของเขาหน้าที่ภาวนาเขาก็ภาวนาถ้าเขาบ่ภาวนาก็เรื่องของเขา แม่นบ่ล่ะ มาเฮ็ดมาอยู่นี่มาแก้ไขบ่แม่นบ่ ส่วนเขาสิเฮาสิไปทุกข์กับสิ่งที่เขาบ่เฮ็ดนำที่บ่ดำเนินตามก็บ่แม่นเรื่องของเฮาเฮาแค่หน้าที่ของเฮารับผิดชอบในส่วนไหนเฮาก็เฮ็ดแค่นั้น เฮ็ดแค่นั้น ส่วนมันสิเป็นไปจั่งใดมันเป็นไปตามเหตุของไผของมัน ถ้าเฮาเบิ่งแค่ว่าเฮารับผิดชอบในส่วนที่เฮาพอรับผิดชอบได้คืองานภายนอก งานภายในบ่ต้องไปเว้าถึง มันของไผของมันอยู่แล้ว เออ ส่วนคนภายนอกสิแนมว่าจั่งใดเรื่องของเขาเรื่องของเขาซ้ำเฮานี่ตัวแนมมึงดิ อ่ะโทรศัพท์ iPhone สิบห้ามา เอส ยี่สิบสี่มาทุกสิ่งทุกอย่างมาวางไว้แล้วโอ้โหใส่เกิบแพงใส่โทรศัพท์แพงขี่รถแพงอยู่กุฏิหลังไงเขาบ่ได้ฮู้รายละเอียดเด้เขาตัดสินแค่สิ่งที่เขาเห็น เขาบ่ฮู้เด้ว่าสิ่งที่ให้มามาจังได๋เฮาว่ากูบ่อยากได้กูบ่ทันอยากได้เอานะ <laughs> กูบ่ทันเอาดอก เงียบเออเอาก็เอา เอามันมีอยู่บ่แนวนี่เอา
ก็มีตัวคนใจบุญสุนทานเขาอยากมาถวายมันก็มี
เอาเอาเป็นหยังเขาจังสิมาให้แต่เฮาพระบ่จีบบ่เตียน
เขาคือมีความพอใจเนาะเลื่อมใส
นั่นติล่ะ
เลื่อมใสเพิ่นเพิ่นเลื่อมใสในเพิ่นเพิ่นเมืองแล้วว่ามีบารมีเพิ่นก็ให้ได้
เออ อืม อืม
เออเออมันจังซี่แหละ มีบารมีเพิ่นก็ให้
บัดนี้บัดหลายคนหลายมุมมองอ่าโอ้ยทิ่มให้มันได้เขาก่อนจังซี่เขาบ่ได้เห็นเด้ว่าระยะเวลาในหนทางที่ผ่านมามันหรือแม้แต่สิ่งที่เฮาเป็น อยู่นี่ มันอยู่ด้วยแนวใดมันดำเนินไปด้วยแนวใดเขาสิตัดสินแค่สิ่งที่เขาเห็น นั่นล่ะคนโง่ อยากฮู้จักเฮาต้องมาอยู่นำเฮาเฮาอยู่ตรงใดแม่นบ่ล่ะตัวจังสิฮู้จักแม่นตัวอยู่นำเฮาแท้ๆตัวก็บ่จักคือเก่า <laughs> ตัวสิจักอีหลีตัวต้องเอาภาระตัวนี้ลองไปรับผิดชอบเบิ่ง เฮาก็ยังว่า เอาแค่งานภายนอกเด้บ่ต้องไปเว้าถึงงานภายใน เอ่อ ในสิ่งที่ที่ดำเนินไปแต่ละอย่าง ที่เว้านี่คือเว้าให้เห็นตามความเป็นจริงเว้าให้เกิดปัญญา ว่าแต่ละอย่างบ่มีหยังฟรีแม้แต่การปฏิบัติแม้แต่รูปร่างหน้าตาสิ่งที่ได้มาแล้วก็สิ่งที่เสียไปบ่มีหยังฟุกบ่มีหยังฟรีทุกอย่างเป็นเหตุแล้วก็บ่มีไผดลบันดาล มีแต่เฮานี่ล่ะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้เจ้าของในภาษาบ้านเฮาที่เพิ่นเพิ่นเว้าที่ได้ยินเฮ็ดบ่พอได้ก็ได้ เข้าใจคำนี้บ่เฮ็ดบ่พอมีก็มีเห็นบ่ เฮ็ดพอมีมันจังมี เฮ็ดบ่พอได้มันก็บ่ได้คือกัน จำบอกอีเปี่ยวมื้อเช้ามึงอยากได้ทองบาทนึงถ้าในซุมื้อนี่มึงต้องมีเงิน สี่หมื่น แม่นบ่ล่ะ ถ้าอยากได้ซื่อๆจำซุมื้อนี่เกิดมาบ่มีผู้ใดขออธิษฐานสาธุขอให้เฮาขี้ไล่ๆทุกข์ๆลำบากลำบากบ่มีไผอธิษฐานแนวนั้นเด้ มีแต่ให้เกิดภพที่ดีให้รวยๆให้สวยๆแม่นบ่ล่ะทุกคนปรารถนาความมีความดี แต่มันคือบ่สมหวังทุกคนเหรอ อีหยังเป็นเหตุให้แต่บางคนสมหวังบางคนบ่สมหวัง เนี่ยมันต้องมาเบิ่งเหตุเด้ สิ่งที่เฮ็ดนั่นล่ะมันมันมัน control โตมันเองบางคนบ่ได้ปรารถนาซับ <laughs> บางคนก็ปรารถนาซื่อๆแหล้วบางคนโอ้ สิทำบุญบ่ทำบุญบ่ทำบุญบ่โอ้ยทำจังได๋แต่สิกินหากินก็เทิงยากเห็นบ่ เฮ็ดจังได๋สิบ่ทุกข์บัดนี้เอ้าเห็นว่าแฮ่งทุกข์เท่าใดแฮ่งเติมแล้วย้อนอิหยังล่ะย้อนความเห็น มีแต่สิมีแต่หวงเนี่ยมันสิบ่กล้าให้ไผเอาไปเอามาแม้แต่ยางน้อยแม้แต่แก้วเก็บเบิดเด้ ยักมันสิเก็บไปหยังเฮาก็ยังว่า <laughs> เห็นบ่ อาการของจิตทั้งหมดเลยเฮาชินในการสะสมเฮาชินในการเป็นเจ้าของ ถ้าเฮาบ่กล้าแม้แต่สิหยิบยื่นวัตถุให้คนอื่นอย่าสิเว้าเลยอารมณ์ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในเฮาสิสลัดออกบ่มีทาง บ่มีทางทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดเพื่อแก้จิตทั้งหมดทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา มันเป็นแค่อุบาย ในการกลับมาแก้แก้ภายใน แม้แต่การแผ่เมตตาเนี่ยมันบ่ได้เกี่ยวกับว่าเขาสิได้หรือบ่ได้เด้อด แต่ห่างหน่อยๆเฮาเห็นแล้วว่าเฮานี่ได้ให้ เห็นบ่แต่ว่าบางคนนี่บ่กล้าแม้แต่สิแผ่เมตตาย้านบุญเจ้าของหมด <laughs> สิไปให้หมู่มันสิหมดเห็นบ่มันสิตัวซ้อนกันอยู่เพราะปานนั้นเด้อ มันสิหมดจังได๋มันบ่แม่นวัตถุความรู้สึก คันมันหมดพระพุทธเจ้าบ่สอนดอกคันมันหมดเป็น ซ้ำกันกับคันมันเต็มเป็นนั่น มันก็บ่แม่นตัณหา แฮ่งได้มาแฮ่งอยากได้แฮ่งสิอยากได้ไปเรื่อยๆหาเงินได้ล้านนึงโอ้คันมีเงินล้านคือสิคัก พอได้ล้านนึงปุ๊บโอ้คันมีสิบล้านคือสิคัก เห็นบ่มันสิไปเรื่อยๆมีสิบมันก็สิเอาร้อยมีร้อยมันก็สิเอาพัน เพิ่นเอิ้นว่าตัณหาบ่เคยเต็ม ถมบ่เคยเต็ม ไฟนี่มันบ่เคยอิ่มด้วยเชื้อเด้จูเข้าไปก็ลุกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ามันสิเต็มอย่างหยังล่ะบัด พุทธเจ้าเลยสอนให้สวน สวนกระแสมันอยากได้อยากเป็นเจ้าของให้วัดให้ให้วัตถุออกไปเห็นบ่ให้ทานใส่บาตรให้เท่าที่สติปัญญาเฮามี ศีลบัดที่นี่คำว่าศีลอีหลีคือเริ่มควบคุมอารมณ์ที่อยากเฮ็ดผิดเห็นบ่ถ้าเฮาบ่สลัดตัวนี้ออกเห็นบ่มันก็สิไปเฮ็ดมันเป็นทานที่ละเอียดขึ้นไปอีก จนสุดท้ายบัดที่นี่ทิ่มเจ้าของ เอาร่างกายเฮาทานเจ้าของนี่ล่ะปริจาคะทานออกมาทานออกมาเฮ็ดหยังอะออกมามั่นคงในทางในคำสอน ศีลสมาธิปัญญาเด้บัดศีลที่พร่องเฮ็ดให้บริบูรณ์ สมาธิ ที่ยังบ่ทันเต็มรูปแบบเฮ็ดให้เต็มรูปเพราะว่าเฮาบ่ได้เอาเวลาไปทำมาหากินบ่ต้องเอาเวลาไป ไปยุ่งกับตัวนี้เฮาสิโฟกัสทางเดียวเนี่ยมันก็เลยได้เต็มรอบคือกัน มันเหมือนกับว่า ความแจ้งมา ความมืดหายไปเอง นี่คือธรรมชาติ นี่เฮามาสิมาเรียนรู้ตัวนี้อ่าถ้ามีแต่ความมืดเฮาสิบ่แจ้ง ถ้าเฮายังแบกอยู่เฮาสิบ่ฮู้จักความเบาแต่ถ้าถ้าความเบามาอันหนักก็หายไป เห็นบ่แต่นี่เฮาเฮาทั้งแบกทั้งอยากเบามันเป็นไปบ่ได้เข้าใจบ่มันเป็นไปบ่ได้
เจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรมคือเพิ่นว่านะคะ
แม่เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมเดี๋ยวมา ก็เลยหมวกตำรวจก็ใส่ผ้าเหลืองก็คลุมเห็นบ่ ที่ได้คลิปอ่ะ นั่นแหละเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม
ซูซี่
แม่น
เอ็มสาเลย
เห็นว่าอยู่ว่าล่ะสุดจี้ทั้งในมันก็ใส่เอวจ่าทั้งนอกเห็นบ่ นี่แหละเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม